ใช่ใช่
คือรู้อย่างเดียวเลยแต่ว่าไม่มีอะไรเลยอะค่ะที่จะนอกนั้นก็แค่พอพอมีสติก็มารู้มีสติก็มารู้คือคือพอสติเขาเกิดก็มารู้ได้ก็รู้อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องอะไรเลย
อ่า อืม ใช่ เขารู้เองด้วย
ค่ะหนูก็วางใจแบบนั้นเลย
เราไปตั้งใจจะให้เขารู้ก็ไม่ได้
ค่ะที่จริงอะหนูมีปัญหาอย่างนี้มาหลายรอบอยู่เหมือนกันค่ะพระอาจารย์แล้วหนูก็แบบก็ยิ่งเครียดใหญ่เลยใช่ไหมคะแต่มันไม่รู้ตัวนะคะพระอาจารย์
ใช่
เสร็จแล้วทีนี้ก็พอหลังจากที่เชื่อพระมหามุนีแล้ววางใจแบบนั้นความรู้สึกหนูกลับมาคล้ายๆตอนแรกที่ที่ที่มีที่นี่อะค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าโอ๊ยเอองั้นเราถูกแล้วเพราะว่าหนูพยายามตามรอยอะค่ะพระอาจารย์แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร นี่ก็พอตอนหลังก็วางใจได้ดีขึ้นก็คือว่าเออไม่ว่าอะไรจะเกิดหรืออะไรก็แค่รู้เขาอย่างเดียวไม่ต้องไปห้ามไปฝืนไปอยากให้มีบังคับอะไรเพราะมันไม่ใช่เลย
ก็ใช่ ใช่ใช่ตามรู้แต่อย่าตามไป
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คือเอาแค่รู้นั่นแหละไม่ต้องตามเขาไป
ค่ะ
ไม่ต้องไป
ก็ประมาณนั้น
ทำอะไรกับเขาต่อ
ค่ะ
คือที่เขารู้เนี่ยเขาก็นิดเดียวขณะที่รู้นิดเดียว
ค่ะ ค่ะนิดเดียว
แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปต่อคิดนึกปรุงแต่งก็ได้
แต่นิดเดียวจริงๆอะค่ะพระอาจารย์แต่ตอนเอามาพูดเนี่ยมัน
ก็ใช่ เพราะเขายังไม่คุ้นเคย แล้วถ้าจะมีมากกว่านั้นคือเราเอามาคิดนึกปรุงแต่ง
ค่ะ
นะเอาปริยัติเข้ามาคิดนึกปรุงแต่งต่อได้
ค่ะแต่ปริยัติที่คิดนึกปรุงแต่งนี้หนูก็ไม่ได้ตั้งใจนึกนะคะมันเหมือนไปเอง
มันขึ้นเองได้
ค่ะ
ปริยัติแบบเนี้ยเราเคยฟังมาแล้วแล้วพอไปเจอ
ค่ะ แต่มันก็จบไปนะคะพระอาจารย์ไม่ไม่ได้
ใช่ก็ให้รู้เขาอีกก็ได้เพราะไอ้ปริยัติแบบเนี้ยเราฟังไว้แล้วเขามีข้อมูลไว้แล้วในใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็ไปเจอกับสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ บัญญัติแบบเนี้ย
ค่ะ
เขาขึ้นเอง โดยที่เราไม่ได้คิดจะทำอะไรกับเขาเลย
แล้วเมื่อกี้พระอาจารย์ใช้คำว่ารู้สึกตัวแสดงว่าอันนี้เราความรู้สึกตัวแบบนี้เป็นเป็นเป็นการวางใจที่ถูกแล้วใช่ไหมคะ
คือ ค่อยเกิดจากการที่เราวางใจถูกมาก่อน นะแล้วก็เหตุปัจจัยก็พร้อมเขาก็จะเกิดขึ้นมา
ค่ะ
แล้วพอเราไปวางใจไว้ผิดไปคิดนึกปรุงแต่งเขาก็เสียไปไปเรื่องอื่น
แล้วอันนี้คือตัวรู้ที่พระอาจารย์เคยถามอยู่บ่อยๆไหมคะหรือคนละตัวกัน
เขาเป็นตัวนี้แหละแต่ว่าเขาจะมีการ รู้ได้บ่อยขึ้นแล้วเราเราไม่ไปจัดแจงกับเขานะ
ค่ะ
เขาจะมาบ่อยๆมาจน ดูไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
อย่างอย่างของโยมทิพย์นี่บอกดูจนเหนื่อยรู้ประเภทนั้นเลย ก็จะมาทุกอารมณ์ทุกทวารได้เลยนะถ้าเขาคุ้นเคย
ค่ะ
นะ แต่ตอนแรกๆเนี่ยเขาก็มานิดนึงหน่อยนึง เพราะเขายังไม่คุ้นเคย
ค่ะ
นานๆจึงจะมาสักครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วเขามาก็แบบ ไม่ได้ตั้งใจละนะ
อ๋อใช่
แบบ
อันนี้แบบไม่อะไรเลยปล่อย
คล้ายๆกับเหตุปัจจัยเขาพร้อมอ่ะนะเขาก็มา แต่ต้องอาศัยวิเวกนะ
ค่ะใช่
แล้วก็มีสติอะไรอยู่สังวรตัวนี้อยู่นะรู้ความจำเป็น
มีสำรวมมีอะไร
นะตรงนี้อยู่ แต่ไอ้สำรวมตัวเนี้ยต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ไป
บังคับ
รวมๆไปเก๊กเก๊กเก่งเก่งอะไรไม่ใช่อันนั้นนะอันนั้นไม่ใช่ความหมายเนี้ยแต่ตัวสติสังวรตัวเนี้ยถ้าเขาเกิด เช่นเวลาที่เขาจะมาระลึกอยู่ที่กายระลึกอยู่ที่เวทนาอย่างเงี้ย ขณะที่สติระลึกอยู่ตรงเนี้ยเขาจะปิดกั้น ตัวสังวรตัวเนี้ยเขาจะปิดกั้นปิดกั้นอกุศล นะไม่ให้เข้ามา แต่พอเราเผลอเขาก็มานะ นิดนึงนิดนึงอย่างเงี้ยเขาจะปิดกั้นอยู่เวลาสติเขาเกิด
ค่ะ
มาเราก็มาเรียนรู้ผู้ทำงานนะความเพียรสติสัมปชัญญะ เวลามีสติความเพียรเขาต้องมีด้วย นะเพียรมีสติตั้งสติแบบเนี้ยแต่พอเผลอเขาก็ไปอื่นนะ แต่ถ้ามีสังเกตเขาก็จะรู้ว่าเขาไปเที่ยวแล้วนะเขาไม่ได้ดูแหละนะ แล้วเขาก็จะมารู้ใหม่
ค่ะ
ต้องรู้แบบเนี้ยรู้ไปไปมามาจนเขาคุ้นเคย แต่ข้อสำคัญมันต้องเนี่ยองคุณของสติปัฏฐานนะ อาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ย
อาตาปี
ต้องมาฝึกตัวนี้นะฝึกนามธรรมเนี่ย ไม่ใช่ฝึกรูปธรรมนะ แต่รูปธรรมนี่มันเป็นเพียงอารมณ์ หรือเป็นเพียงปัจจัยให้มารู้เท่านั้นเอง นะเพราะว่า ผู้ปฏิบัตินะส่วนมากจะมุ่งไปที่อารมณ์ ยืนเดินนั่งนอน อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยตัวเนี้ยและให้ความรู้สึกตัวที่เป็นสติสัมปชัญญะมันเลยไม่มีโอกาส ได้มารู้ นะนานๆมันถึงจะมารู้ครั้งหนึ่ง นะ
ที่พระอาจารย์บอกว่ามุ่งไปที่อารมณ์นี้หมายถึงว่าเอ่อบังคับใช่ไหมคะตั้งใจ
ก็มีด้วยเอาอย่างเช่นเวลาเราเริ่มจะดู
ค่ะ
เนี่ยพอดูปั๊บมันจะเพ่งมันจะมุ่งมันจะมีจุดเป้าหมาย ตัวเนี้ยมันทำให้ความรู้สึกตัวตัวเนี้ยไม่ค่อยขึ้น
อ๋อเพราะว่าคือมันมันเป็นเพราะว่าเราคุ้นเคยกับสิ่งที่จับต้องได้มากกว่าตัวนามธรรมใช่ไหมคะพระอาจารย์เลยวางใจได้แบบ
อ่า ตัวนั้นแหละ ใช่แล้วก็มันจะชัดด้วยเวลาเรามุ่งไปแล้วมันจะไปเกาะ
ไม่ถูกต้อง
มันจะเพ่งมันจะมีเป้าหมาย
เออใช่
ตัวเนี้ยนะทำให้เสียความรู้สึกตัวไป ความรู้สึกตัวไม่ไม่คล่อง วันนั้นที่คุยกับโยมทิพย์เรียกตัวอะไรนะตัว ที่มันไม่ชัดเจน
คล้ายๆว่ามันคลุมเครือมัน
อ่า
จะเรียกว่า ตัวรู้ถูกล็อกพื้นที่
เออ เออตัวเนี้ยถูกล็อก
อะไรนะตัวรู้ ถูกล็อกอะไรที่คะ
พื้นที่
ถูกล็อกพื้นที่
อ๋อ
มันมันจำกัดเฉพาะที่
ที่เรามุ่งไปในอารมณ์นั้น
ใช่ ตัวรู้ก็มีแต่มันถูกบล็อกถูกล็อกให้อยู่กับพื้นที่
ค่ะ
มันจึงไม่อิสระ เห็นไหม ถ้ามันอิสระล่ะมันไม่จะไม่ถูกบล็อกก็เลยไม่ไม่มีตัวล็อกมันพร้อมที่จะรู้พร้อมทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าตัวที่มุ่งที่ล็อก ที่บล็อกกับพื้นที่ใดที่หนึ่งเช่นจะดูรูปนั่งอย่างนี้นะ รูปยืนรูปเดินเนี่ยพอไปบล็อกตัวนั้นน่ะไอ้ตัวความรู้สึกตัวตัวนี้มันจะไม่อิสระ
อืมก็จริง
เห็นด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่เห็นด้วยค่ะ
นะ
แต่ส่วนใหญ่ผู้ปฏิบัติไม่รู้ตัวคุณตาไม่รู้ตัวว่าตัวเองอะ
<laughs>
ล็อกพื้นที่
อ่า
ใช่ใช่มัน
นี่คือปัญหา
ความจริงมันก็รู้ตัวยากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ไม่เคยเดินอ่ะมันเหมือนพอ
คือคือที่เราฟังมาเนี่ยมันเกิดจากการฟังมาว่าข้อมูลเราต้องดูรูปยืนเดินนั่งนอน
หรือ หรือฟังมามันก็ ค่ะ คือมันเน้นไปในอารมณ์อย่างเดียวเลย
เนี่ย ตัวเนี้ยแล้วพอเวลาผู้ปฏิบัติจะดูใช่ไหมจะรู้ใช่ไหม
ใช่ อืม
จะกำหนดอะไรก็จะเพ่งไปที่อารมณ์ตัวนั้น
ใช่ค่ะใช่
ตัวเนี้ยมันจะไปบล็อกเอาไว้เฉพาะที่ แล้วมันจะชัด
ที่ตรงนั้นตรงนั้น
อารมณ์ก็จะชัดแต่ตัวผู้ดูอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยคล่อง ไม่คล่องแคล่วว่องไว
หนูว่าถ้าถ้าเทียบกับตัวเองนะคะแทบจะไม่มีเลยไม่ไม่รู้เลยดีกว่า
อ่า เนี่ยตัวเนี้ยเป็นเหตุที่จะให้ความรู้สึกตัวไม่ค่อยขึ้น
เพราะ เพราะ อย่างนั้นพระอาจารย์ค่ะเวลาเวลาที่กัลยาณมิตรเนี่ยต้องการที่จะแก้ตรงนี้เพื่อให้เขาเข้าใจคำว่าตัวรู้ว่า
อ่า
เรามันต้องใช้วิธีพูดแบบไหนคะเพราะว่าที่พระอาจารย์พูดว่า
นี่ไงกำลังจะนำเสนออย่างนี้อ่ะ
อ๋อ เพราะที่พระอาจารย์พูดว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปในอารมณ์อ่ะคือเรารู้เลยว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริง
เนี่ยเนี่ยให้รู้อย่างนี้ก่อน แล้วต่อมา เราไม่ต้องไปเน้นที่อารมณ์ นะ เพราะเวลาเน้นที่อารมณ์เนี่ยเหมือนกับเราจุดสตาร์ทของเราก็ไปที่ทุกอ่าไปทุกครั้งที่ไปนั่นนะ
ๆไปล็อกละ ค่ะ
นะ
มันไปง่ายอยู่แล้วด้วยค่ะพระอาจารย์
อ่าทีนี้ต้องต้องต้องโยยม
ความชำนาญ
เออมันชำนาญ
ทิพย์มาจะรู้เรื่องนี้เขาเขาเขาชำนาญเรื่องจิต ที่จะไปรู้อารมณ์ตัวนี้ ไม่ใช่ไปมุ่งที่อารมณ์ ไม่ใช่ที่จะไปดูที่อารมณ์นะ แต่ของโยมทิพย์เขาจะมีไอ้ นามผู้ดูของเขาอยู่อะและอารมณ์ตัวไหนเขาโชว์มาก็ไปรู้
ไปรู้
อ่า แต่ชี้ให้เห็นว่าเวลาที่เราจะไปรู้อารมณ์เนี่ยใจอ่ะ เรามุ่งไป นะแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นนามผู้ดูเนี่ยอารมณ์เขาโชว์ แล้วใจก็ไปรู้ ใช่ไหมอ่ะอย่างเช่น
อ่าใช่
อย่างเช่นที่มันทุกข์ที่ไหนทุกข์ที่ปากที่เคี้ยวทุกข์ที่ตาใช่ไหมตัวนั้นเป็นอารมณ์
อ่ะค่ะยกตัวอย่างชุดที่ที่ขยี้ตาแล้วกันนะคะพระอาจารย์
อ่า และอันนั้นอารมณ์เขาเสนอ
อ่าใช่
แล้วก็ไอ้ตัว
แล้วไอ้ตัวเนี้ยถึงทำให้เราไปรู้
เออตัวเนี้ยเนี่ยแหละตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยจะชี้ให้เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาไม่ค่อยเกิด ไอ้ตัวที่ไปรู้เนี่ยนามธรรมตัวเนี้ยที่จะไปรู้ไปรู้ไอ้ตัวอารมณ์ตัวเนี้ยนะที่เป็นทุกข์ก็ตามที่เป็นอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยก็ตามเพราะใจเราเวลาดูอ่ะ มันจะมุ่ง
ไปตรงนี้เลย
เพ่งไปที่อารมณ์
ค่ะ
และทำให้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันถูกล็อกพื้นที่ นะ เนี่ยจะชี้ให้เห็นว่ามันล็อกแบบนี้
ค่ะ
และทีนี้จะให้มันเป็นอิสระจะอย่าให้ไปล็อกมันไว้
ค่ะ
คือให้อารมณ์เขาเสนอแล้วก็ไปรู้
แต่เหมือนกับว่าตรงนี้ค่ะพระอาจารย์คือเหมือนกับว่าเราคุ้นเคยแบบแรกเนาะที่แบบมุ่งไปที่อารมณ์เลยมาตลอดเวลาที่เราเป็นนะคะ
อ่าใช่ ใช่ ใช่
แต่ว่าเหมือนกับว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งใหม่ที่เราที่เราเพิ่งรู้จากการปฏิบัติเลย
อ่า
แล้วก็หนูหนูมีความรู้สึกว่า คือคือมันก็มันมันมันก็เข้าใจยากจนกว่าเขาจะไปเจอใช่ไหมคะพระอาจารย์ถึงมันจะถึงมันจะ
ก็ใช่ ใช่ถึงจะคุยเรื่องเดียวกัน
ถึงจะถึงจะรู้ได้ว่าต้องวางใจยังไงอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์
อ่า มันต้องมีสองอย่างไง สองอย่างที่เรามุ่งไปที่อารมณ์
ค่ะ
กับที่อารมณ์เขาโชว์แล้วก็ไปรู้
โชว์ ทีนี้การที่จะให้อารมณ์เขาโชว์สมมติพูดเป็นนำพูดกันเป็นแบบอย่างนี้ค่ะให้เข้าใจนี่มันจะต้องยังไงบ้างคะ
ใช้คำว่าให้อารมณ์เราจะทำยังไงให้อารมณ์เขาโชว์คำถามนี้
คือเราจะทำยังไงให้คือเราทำยังไงให้
ไม่ได้
มาเอง
เรารู้ว่านี่คืออารมณ์เขาโชว์หรือว่าเรามุ่งไปแต่ว่าเอาเข้าจริงๆมันก็รวบเข้าไปเลยไงมันวิ่งไปแล้ว
ก็ ยกตัวอย่าง
จริงอารมณ์เนี่ยเขาเสนออยู่แล้ว
อย่างตะเกียตอนที่ระหว่างคุยกันน่ะคุณตามียกมืออย่างเงี้ย
อ่ะ
เกาคัน
อ่า
ทุกข์
คุณตา เนี่ยตอนนี้ก็ทำอย่างเงี้ยอ่า
อีกละ คัน
รู้ได้ยังไงอ่ะถึงต้องยกมืออ่ะ
อ๋อมันมันคันรู้ว่าคันใช่ไหมคะแล้วก็
อ่า รู้ว่าคันมันโชว์
ไปเอง
อืมนั่นแหละความหมายของคำว่า
เดี๋ยวก่อนก่อนมันจะไปเองนั่นน่ะมันโชว์ใช่ไหม
ใช่
มันโชว์มือมันจึงไปเองใช่ไหม
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้มันโชว์นั่นน่ะคือให้เขา แสดงขึ้นมาก่อน
อ่า
แล้วเราจึงค่อยแล้วเราจึงค่อยนี่หมายถึงว่ามือมันก็ไปอัตโนมัติ
อ่า
เพราะจริงๆเราก็ไม่ได้คิดจะไปเกาหรอกแต่พอมันมีไอ้คันตรงนี้ปุ๊บมันก็ขึ้นมาเอง
ใช่
แล้วมือมันก็ไปของมันเอง
อ่า
แต่อ่ะเข้าใจค่ะแต่ว่าแต่ว่าถ้าแบบเนี้ยมันก็ยังไม่ยังไม่รู้สึกถึงตัวรู้อยู่ดีนะคะพระอาจารย์มันมันเหมือนกับว่า
ไม่มันมีตัวรู้แล้ว
โอเคอารมณ์เขา
มีตัวรู้แล้ว
ตอนนั้นเราไม่เกาก็ได้มันไม่จะไม่ก็ได้แต่พอรู้เราไม่เกาเลย
แต่แต่แต่เมื่อกี้
อันนั้นอันนั้นอีกกรณีหนึ่ง
ใช่ไหมฮะ
พระอาจารย์คะแต่ว่า
แต่ตอนนี้ที่ทำแล้วเนี่ย
แต่แต่หนูยกตัวอย่างนะอย่างเมื่อกี้
เพราะอารมณ์ที่ไม่เกานั้นเขาก็โชว์เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกข์ที่คันเนี่ย
แต่แต่เวลาเขาโชว์อะค่ะพระอาจารย์สมมติเมื่อกี้หนูคันนะ
อ่า อ่า
แล้วหนูก็ไปอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็มีความรู้สึกเหมือนสติไปรู้ว่าเขาคันก็ไปเกาแต่ยังเป็นเราตรงอะค่ะ
อ่า ก็ได้
อ๋อ
นั่นแหละคืออารมณ์เขาโชว์
แต่แต่ให้เขาโชว์อารมณ์ก่อน
ใช่
เขามีอยู่แล้ว
ก็คือ step ที่เรารู้คันตรงนั้นน่ะมันรู้แล้ว
อ่า
และ step ยกมือขึ้นอัตโนมัตินั่นก็อีกขณะหนึ่ง
อีก อีก step หนึ่ง อีก
อ่า
คนละขณะ
step หนึ่ง
แล้วก็
เพราะฉะนั้นตอนที่เรารู้คันนั่นน่ะ
อีก อีกกรณีหนึ่ง
ตอนที่เรารู้คันตัวแรกนั่นน่ะ
อ่า
คุณตาไม่ได้มีสติไปกับการเคลื่อนไหวทำอะไรนี่
อ่า
มันรู้ขึ้นมาเองไอ้ตรงนี้แหละ
แล้วคือคำถามที่ถามก็คือว่าโอเคอันนี้อันนี้ก็รู้แล้วเนาะแต่ว่า แล้วแล้วมันจะยังไงอะคะพระอาจารย์คือคือมันก็คือหนูก็ไปเกาอะมัน
ไม่มันมันมันในระหว่างนั้น
พูดถึงว่าอารมณ์ คือทุกข์ ที่ปวดหรือเมื่อย
ทุกเขาโชว์
หรือคันเขาโชว์แล้ว
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเอื้อมมือไปเกา
ค่ะก็
เนี่ยอารมณ์โชว์แล้วนะทุกข์อ่ะ
ก็ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอารมณ์โชว์แบบนี้ค่ะพระอาจารย์มันก็มีมาอยู่เรื่อยๆแล้วนะที่ที่เราเป็น
อ่า ก็ใช่ใช่เขามีอยู่แล้วนี่แหละ
นี่ไง นี่ไงให้เขาโชว์เอง
ยืดให้มันยาวได้เลยยืดให้มันยาว
อ่า อ่า หมายถึงว่ามันมีสองอารมณ์อยู่ใช่ไหมทีแรกมันมีทุกข์
ค่ะ
อ้าวทุกข์คัน
รู้สึก
รู้แล้วแต่เรายังไม่ได้เคลื่อนไหวกายก็ได้
ยังไม่ยกมือยังไม่ยกมือ
แต่อีกกรณีเราจะมาแก้ทุกข์ ใช่ไหม
คนละตัว
อ่า
แต่หนูก็ยังไม่เห็นมีตัวรู้แบบเหมือนตอนขยี้ตานั้นเลย
มี
ก็ตอนที่เรา
หรือเพราะเรายังไม่คุ้นเคย
ก่อน
ตอนที่เรารู้คันไง
อะค่ะ
รู้คันก่อนที่เขายกมือขึ้นมาก็รู้แล้ว
อ่า ตอน
อันนั้นรู้แบบเรารู้ไงแต่รู้แบบที่มีที่มีตัวกลางมาสะกิดให้รู้มันไม่เหมือนกัน
ก็ใช่ ปกติปกติคนทั่วไปเขาไม่รู้นะเกาเขาก็ไม่รู้คันเขาก็ไม่รู้
อ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นรู้ step หนึ่งแล้วเหมือนกัน
ใช่
ใช่
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันเป็นรู้โดยไม่เจตนารู้ไงคุณตา
อ่า
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะว่าที่ผู้ปฏิบัติไปเพ่งจ้องในอารมณ์อ่ะมันเป็นลักษณะรู้เหมือนกันแต่มันแฝงด้วยเจตนาปนเข้าไปเพื่อที่จะให้รู้เป็นท่าอะไรอิริยาบถอะไรไง มันอีกอันนึงนะ
บางที เรามีข้อมูลอยู่ในใจว่ามันต้องรู้อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เช่นจะต้องรู้เป็นรูปเป็นนามไอ้รูปนามในใจของเราก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ไอ้รูปนามสภาวะของเขาจริงๆก็อีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยมันมันต่างกันตรงนี้นะ
อืม อืมอันนี้น่าฟัง อันนี้น่าฟังเพราะว่าอันแรกมันอยากได้อันที่สองมันมาเอง
เออ ไอ้รูปแบบในใจของเรามีอยู่
ใช่
เรื่องรูปเรื่องนามของเราอ่ะ ที่เราฟังมารูปนามของเราสูตรสำเร็จของเราเนี่ยมันอีกอย่างนึงนะ
ค่ะ
พอไปเห็นไอ้ของจริงที่เป็นสภาวะเขาก็อีกอย่างนะไม่เหมือนรูปแบบในใจที่เรามีเอาไว้หรอก
ดูสิเอาแค่กรณีคันตะเกียขนาดคุณตารู้แล้วคุณตายังนึกไม่ถึงเลยว่าคุณตายังจะเหมือนอย่างกับว่ายังจะถามอยู่ว่าเอ๊ะก็อันนี้ก็เหมือนปกติ
อ่า
ก็นี่แหละ
เหมือนเหมือนปกติที่สติไปรู้อะค่ะ
ว่าแต่ ทำให้มันยาวอีกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่เหมือนตอนที่เราขยี้ตอนที่หนูเล่า
เอาเอาแค่สองอย่างนะไม่รู้ กับรู้
เท่านั้นเอง
ใช่ตอนแรกเราไม่รู้เราก็เกา
นะคะ
คันเราก็เกา กับคันแล้วรู้
ว่ามันคันแล้วถึงจะไปเกา
อ่า แล้วเราก็เกาเนี่ยมีรู้กับไม่รู้แค่นี้พอ ก็
ถ้าเป็นคนทั่วๆไปอะคุณตาระหว่างเราคุยกันไว้คุณตาลองไปสังเกตคนอื่นดูดิคุยคุยกันเดี๋ยวก็ขยับแข้งขยับขา
อ่า
หรือบางทียกมือมาเกา ลองให้เขาผ่านไปสักพักนึงแล้วค่อยมาถามว่าตะเกียบขยับรู้ตัวป่ะ
ถ้าถ้าอย่างนั้น
เขาไม่รู้ตัวหรอก
ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่เราเราเรียนปริยัติแล้วเราก็ปฏิบัติอะค่ะไอ้ตรงเนี้ยเราก็รู้ได้มากขึ้น
ก็ต่างกับที่เราไม่รู้แล้วเราก็มารู้
ค่ะ ใช่ต่างกับตอนก่อนที่เราไม่รู้ตอนนี้เราก็มารู้ก็
ใช่ ก็แค่นั้นแหละ
ค่ะ
แล้วไอ้
ก็มีอยู่ค่ะมีอยู่
ใช่ก็มีอย่างนี้แหละรู้กับไม่รู้
ค่ะ
แล้วรู้ตัวเนี้ย เราก็ไม่ได้ตั้งใจด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราตั้งใจที่จะให้เขารู้ก็ไม่รู้อีก
ได้
มันบริสุทธิ์หมดจดจาก
แบบนี้แหละ อ่า
ต้องมาเอง
เจตนาเลย
อ่าใช่
อย่างเงี้ย เพราะตัวตั้งใจก็คือเป็นตัวตัณหาที่เขาอยากรู้ ตัวนั้นก็ไม่รู้หรอก
อันนี้คือความหมายของให้อารมณ์เขาโชว์
เออ
แต่ตัณหารู้ก็ได้
แล้วเราค่อยไปแก้ทุกข์
ใช่
ใช่ไหม
อ่า
แต่
ใช่ค่ะพี่โรตีแต่ตัณหาจะรู้ก็ได้ถูกในกรณีของบางคน
อ่า แต่ตัณหาเนี่ยเขาจะมารู้เขาคิดเอาไว้ล่วงหน้าว่าเขาจะรู้อะไร
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยเขารู้เฉพาะหน้า ที่เกาอ่ะจะรู้ไม่รู้ก็เกาแล้ว คันแล้วแก้ทุกข์แล้วบางทีเกาไปตั้งหลายทีแล้วถึงมารู้
ใช่
นั่นแหละเอาแค่รู้นั่นแหละพอ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ ก็มีอยู่ค่ะ
ก็มีสิแต่บางทีในใจของเราอ่ะอย่างนี้มันยังไม่รู้แบบที่เราฟังมาต้องรู้เป็นรูปเป็นนามอะไรอย่างนั้นขึ้นมาอีกเนี่ยเนี่ยเราไปสร้างไว้
แบบนี้ อ๋อ
มันชาวสำเร็จเลย
สร้างรูปนามไว้ในใจสุดสำเร็จแบบนี้ของเราแต่พอไปเจอสภาวะจริงๆอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจมาคิดมา
ค่ะ
แล้วคราวนี้เรามาเปรียบเทียบมุมของตัวรู้ตะกี้นะรู้สึกเบาไหมล่ะ
ก็แค่รู้เอง
กับรู้ที่ว่าต้องรู้ท่าทาง อิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน ใครเบากว่าใครลองสังเกตดู
ถ้าถ้ารู้แบบมุ่งมันก็มันก็จะเหนื่อยอะแต่แบบนี้มันก็มันก็เป็นปกติอะเนาะ
เออทำไมรู้แล้วเหนื่อย
เพราะว่ามันใจมันเหนื่อยอะค่ะพระอาจารย์เพราะเราไปกดไปบังคับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะนะตัวนั้นแหละ
ตั้งใจ
ไปเออ
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
ตัณหาตัณหาให้เหนื่อย
ที่จริงเจตนามันเป็นสังขารอยู่แล้วอะเนาะ
อ่า ตัวนั้นน่ะตัณหาก็ทำงานอยู่
ค่ะ
คุณตาจะเห็นได้ว่าความบริสุทธิ์หมดจดต่างกัน
มันเบาทั้งร่างกายและจิตใจนะถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ย
ค่ะพระอาจารย์
เหมือนกับเราสัมผัสแล้วก็รู้เย็นหรือร้อนก็รู้เลย ไม่ต้องขนาดไหนนะถึงจะ
อ๋อ
เย็นหรือร้อนหรืออ่อนหรือแข็งมันไม่มีอ่ะ
ใช่ใช่
สัมผัสปั๊บรู้เลยนะความรู้สึกตัวเวลาเขาเกิดปั๊บเขารู้เลย นิดเดียวนิดเดียวแค่นั้นแหละเขาก็รู้แล้ว
ค่ะ
เนี่ยต้องมาทำความเข้าใจว่าเวลาที่เราฟังมาเนี่ยข้อมูลในใจของเรา แต่ละคนมีข้อมูลสูตรสำเร็จแบบนี้อยู่ แต่พอไปเจอสภาวะเขาจริงๆมันอีกอย่างต่างกับสูตรสำเร็จของเรา นะ และของเราเนี่ยคือตัณหาที่เราปรุงแต่งเอาไว้ ว่าไอ้รูปนามของเราอ่ะต้องอย่างนี้นะ
มันต้องแบบนี้แบบนี้
เออแล้วพอไปเจอสภาวะเข้าจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่อย่างของเรา อย่างในใจที่เรามีมโนภาพเอาไว้หรือว่าจิตใจที่เราสร้างอะไรไว้อะ สร้างรูปร่างนามไว้อะมันไม่เหมือนกับไอ้สภาวะมันหรอกเพราะนั้นต้องมาเรียนรู้กับสภาวะของมันเลย นะ แล้วมันก็ไม่บอกบอกเราหรอกว่ามันเป็นรูปนะ เป็นนามนะมันไม่บอกแต่เราสื่อให้เขารู้ว่าความรู้สึกแบบนี้อาการอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เป็นรูปอะไรเป็นนามอะไรนี่เราสื่อให้รู้เฉยๆเพราะนั้นไปเรียนรู้ตัวจริงมันเลยความรู้สึกไปเจอกับไอ้สภาวะนั้นเลย
ค่ะ
เพราะพระมหามุนีถึงสั่งให้คราวหลังนี่บอกให้อยู่แบบหลั่นล้า
อ๋อ ยังไงล่ะล่ะ
คืออยู่แบบ
สบายสบาย
สบายๆหลั่นล้าคือแบบ
สบายสบาย
อ่า
ธรรมดาไม่ต้องเครียดไม่ต้องแบบ
อ่า
พยายามตั้งใจเป็นเด็กดีตั้งใจทำกรรมฐาน <laughs> ไม่ต้อง
อ๋อ
เด็กดี
ทำได้ไหม
ให้หลั่นล้า
เด็กดีใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
อยู่สบายสบายเหมือนอย่างที่เคยอยู่เออไม่ไป
ใช่เหมือนข้างนอกยังไงก็อย่างนั้น
เออเออ
ต้องทำใจแบบนั้นแต่เราไม่ได้ไปทำอะไรขึ้นนะ
ค่ะ
อ่าไม่ทำไม่ทำคนหลายคนมาฟังแล้วก็งงลงฟังว่าหาบุญมีแล้วก็งง
เออ เออ
อ่า
นะนะ
แต่เขาไปลองทำกันนะก็ดูดีมีพระองค์หนึ่งจากโคราชอ่ะหัวเราะกิ๊กเลยฟังเรื่องนี้นะจำได้
อ่า
นะพระองค์ที่มาจากโคราชท่านก็ชอบใจ
ใช่
และท่านเข้าใจ
ที่ต้องไปสัมผัสกับของจริงเลย นะ ไอ้ความรู้สึกอะ ที่ไปเจอกับสภาวะนะ สภาวะนั้นก็คืออารมณ์ ที่เขาเสนอนะ ที่เขาเสนอที่เขาแสดงที่เขาโชว์อยู่เนี่ยให้อารมณ์เขาเสนอ แล้วความรู้สึกตัวสติสัมปชัญญะเขาก็ไปเจอกับอารมณ์ แต่ที่ให้เห็นว่าถ้าเราจะไปดูไอ้รูปยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมันจะไปหาอารมณ์นะ มันมุ่งไปหาอารมณ์ เห็นจิตใจไหมอาจจะดูอะไรอ่ะตอนนี้ จะดูรูปนั่งนะใจอ่ะมันมุ่งไปที่รูปท่าทางที่นั่งแล้ว
ค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวต้องการตัวเนี้ยมันมุ่ง แต่ทีนี้ถ้าอารมณ์มันโชว์อ่ะมีไหมอาการท่าทางที่นั่ง
มีเหมือนกัน
เออ
มันกลับไปเองฮะ
ความรู้สึกคนละแบบ
แล้วก็พอฟังพระมหาบุญมีแล้วก็กลับไปปฏิบัติ
อ่า
ก็โอเคอ่ะแล้วก็เราก็ฟุ้งไปอ่าเดี๋ยวมันก็กลับไปนี่กำลังนั่งอยู่ผมบอกไม่ได้เลย
อ่า อ่า เนี่ยเนี่ยอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้นั่นเลยเนี่ยกำลัง
ก็คืออารมณ์นั้นมันโชว์อยู่
กำลังนั่งอยู่นี่เออใช่แล้วก็ดูเราก็ดูนั่งต่อไปเลย
ใช่ ต่างกับที่เราตั้งใจจะไปดูใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ทำ
ต่าง
มันจะ
อย่างนั้นแล้ว
กัน
มุ่ง
มา
เนี่ยจะชี้ให้เห็นว่าถ้าตัวที่มุ่งเนี่ยตัณหาก็ทำงานอยู่เขาจัดแจงอยู่ นะแต่ที่อารมณ์เขาโชว์เนี่ยแล้วเขาก็ไปรู้อย่างเงี้ย
แล้วก็
มันไม่มีอะไรที่จะไปจัดแจงกับมันเลยแล้วก็รู้นิดนึงนิดนึงแล้วก็ไป
อ่าเดี๋ยวก็ฟุ้งต่อไป
เออ
แล้วก็กลับมาอีกอ้าวเอาเดินแล้วอันนี้กำลังรูปเดินไม่สังเกตเหรออะไรเงี้ยมันก็ทำมันเองโดยที่เราไม่ต้องไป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 นับไปบอกอะไรเงี้ยไม่ต้อง
เออไม่ต้องไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกแล้วไอ้ตัวบอกนั่นก็อีกอันหนึ่งนะ
ใช่
ค่ะ
ไปกำกับการแสดงอยู่
ใช่ ครับ
ต้องดูอย่างนี้นะต้องรู้อย่างนี้นะ
ไม่ หมายว่ามาเองฮะเพราะว่าเราเคยอยู่วิเวกเนี่ย
อ่า
มันก็กลับมาเองเพราะว่าเราเราเราจำ
ไอ้ ไอ้ตัวที่คอยนึกคอยบอกนี่ก็เกิดจากในใจของเรา
ที่เราเคยเคยคิดจะบังคับบัญชามันอยู่
นี่อ่ะตัวเนี้ยมันคอยกำกับการแสดงอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าคิดว่าทำอย่างนั้นน่ะ จะดี จะถูกนะ
ก็คล้ายๆว่ามาแล้วไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยก็เกิดความวิตกกังวล
เออ ใช่ใช่
ก็เลยทำใหญ่เลย
คิดว่าหลั่นล้าคือขี้เกียจพี่
อ๋อเออเออตรงนั้นขี้เกียจ
แต่แต่ว่า
คิดอย่างนั้น
คนคนถามมาหมาบุญ
เที่ยว
ใช
มีพระบุญมีก็ต่อบว่าแต่เราไม่ได้ขี้เกียจเพราะเราอยู่วิเวก
อ่า
ไอ้ตรงอยู่วิเวกมันจะช่วย
ใช่
เนี่ยตรงนี้
แต่แต่แต่ว่าบางทีคนไม่เคยทำมันบางทีมันก็มันก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะพระอาจารย์ที่จะต้องแบบมันมันเหมือนกับใจมันมันมุ่งไปแล้วมันก็ไหลของมันไปเองอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะมันมันไป
มันมัน
ยาวเลยล่ะทุกเรื่องเลยทุกทุกทุกอารมณ์เลยที่เขาเป็นอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอรู้ว่ามันขี้เกียจเนี่ยมันจะมีตัวขยันทำ
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่ได้เยี่ยมเลยฮะ
คล้ายๆกับว่าเรามาอยู่เฉยๆได้ยังไง
เออเออเสียชื่อ
เออเนี่ย
ไม่ไม่มีการบ้านรายงานอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ มันรู้สึกว่ามันมันเหมือนไร้ค่ามันเลยมันรู้สึกว่าขี้เกียจ
เออ เออมามาพักผ่อน
นั่นแหละมันกำลังสะกิดให้ทำ
เออตัวนี้เนี่ยมันมากระตุ้นให้ให้ไป
ทำให้เราเสียหมดเลย
ใช่เนี่ยมาเรียนรู้ตัวเนี้ย ว่ากุศลก็ทำงาน หรือว่าอกุศลก็ทำงาน
ค่ะ
สติสัมปชัญญะ เรามาเจริญสติสัมปชัญญะหรือว่าตัณหาก็เจริญ
อืมใช่
ต้องมาเรียนรู้ตัวนี้ก่อน ถ้าตัณหาเขาเจริญนะเขาทำงานทุกอารมณ์ทุกทวารอ่ะไอ้ตัวมุ่งตัวเพ่งตัวจ้องตัวจับตัวนั้นแหละ พอคิดจะดูปั๊บมันก็จะเอาดูอะไรอ่ะยืนเดินนั่งนอนเหรอ ทุกข์เหรอปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนไปแล้วนั่นแหละตัวเนี้ยทำแบบนี้บ่อยๆทำให้ไอ้ความรู้สึกตัวตัวเนี้ยไม่เกิด
เสียเสีย
ค่ะ
เพราะตัณหามันทำงานอยู่เห็นไหมแต่ทีนี้ เราไม่ทำกับมันแล้วอยู่เฉยๆแบบนั้นนะอยู่แบบไม่ทำอ่ะ ไม่ทำอย่างที่ตัณหาทำนะ แล้วไม่ต้องกลัวหรอกว่าสติสัมปชัญญะเขาจะไม่รู้นะ เนี่ยเราต้องเปิดโอกาสให้สติสัมปชัญญะเขาทำงาน
ค่ะ
ให้อารมณ์โชว์
อาใช่ค่ะ
อุปมาเหมือนกับแมวอ่ะจะจับหนูใช่ไหม หนูมันต้องวิ่งออกมาหากินไม่ใช่มันอยู่ในรูนะถ้าในรูไม่มีทางจับมาหรอก
ต้องวิ่งก่อน
เนี่ยให้หนูออกมาก่อนเนี่ยนี่ก็เหมือนกัน
ต้องให้มันเผลอๆแล้วก็จับได้
อ่าให้อารมณ์เขาเสนอ ให้อารมณ์เขาโชว์และให้ความรู้สึกตัวก็ไป เจอกับอารมณ์ตัวนั้นเนี่ย มันดูแล้วจะง่ายนะแต่จริงๆแล้ว จิตใจเราต้องไม่มีอะไรกับเขานะ นะ ไม่มีที่ตัวเพ่งมุ่งจ้องประคองควบคุมบังคับตรงนี้ต้องเลิกหมดนะ
ค่ะ
เพราะตัวนี้ทำให้ความรู้สึกตัวไม่เกิด
ใช่
ทำไปเถอะ
ต้องหลาล้าเนี่ยใช่ไหมเพ่งมุ่งจ้องนะ
อ่าเนี่ยต้องให้รู้
ตรงกันข้ามกับหลาล้าไหม
แล้วไม่ต้องกลัวว่ามาอยู่แล้วจะเปลืองข้าวไม่เปลือง
แต่ก่อนหนูนึกอย่างนั้นค่ะอาจารย์แต่ก่อนนึกอย่างนั้น
อะไรไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
รู้สึกว่าโอ๊ยทำผิดจังเลยมาทานข้าวค่ะ
นั่นเนี่ยตัวนั้นน่ะถ้าเราคิดอย่างนี้เป็นเหตุให้ทำ
แล้วเราก็วางใจไม่ถูกค่ะพระอาจารย์
อ่าเขาจะหางานทำ
อืม
อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะ
นี่ก็
ต้อง ต้องมีวิธีทำของเขาแหละ ทำไปทำมาเอ๊ะทำไมมันมึนๆเกร็งๆหนักๆเนี่ยเนี่ยมันมี
งั้นเราการที่เราทำผิดก็คือว่าอารมณ์มาเสนอแล้วเราก็ไปรู้